สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการประดิษฐ์อุปกรณ์ในการตัดแต่งช่อผล หรือช่อดอกของลำไยนะครับ แบบง่ายๆแล้วก็ลงทุนน้อยนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาซื้อกรรไกรตัดแต่งกิ่ง หรือกรรไกรในการตัดช่อผลในราคาที่แพงๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำเองได้นะฮะในยุคเศรษฐกิจที่ ไม่ดีนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งไหนที่เราประดิษฐ์ได้ เราก็ควรที่จะ ประดิษฐ์เองนะครับ อุปกรณ์ก็หาซื้อได้ไม่ยากนักนะครับ ครับ นะอันนี้เรามาดูนะครับ นี่เราก็เอา ตะขอนี่คล้องเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาลวดที่เราเตรียมไว้นี่นะครับ คล้องเข้าไป นะเสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนล็อกเอาไว้นะครับ เห็นไหมง่ายๆ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ง่ายๆนี่เราก็ เอาไปประกอบนะครับไปประกอบที่ กับไม้ไผ่ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนี่นะครับ เราก็เอามามัดไว้กับปลายไม้ไผ่ นะครับ นี่เราก็คล้องไว้เรียบร้อย แล้วก็มีเชือกประคองไว้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดึง นะเป็นตัวดึงนะตัวดึง นี่เราจะเอาให้มันยาวขนาดไหนความสูงขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ไม้ไผ่ที่เราเอามาใช้ นะครับ อันนี้ก็ลงทุนอยู่ประมาณ ไม่เกิน200 บาท นะครับ เราสามารถต่อด้ามได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำกรรไกรในการตัดแต่งช่อผลลำไยง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไป ซื้อ กรรไกรในราคาแพงๆนะประดิษฐ์เองนะครับในยุคนี้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ มีอะไรก็ทักทายมาได้นะครับ